าศาสตร์พระราชาคือการน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมากำหนดเป็นหลักในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ปรัชญาแนวคิดทฤษฎีและนวัตกรรมต่างๆเป้าหมายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรอำเภอบัวใหญ่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวคิดกเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของศาสตร,ร์พระราชามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและอาชีพหลักทางการเกษตรอำเภอบัวใหญ่ได้ดำเนินงานตามแผนโครงการมีศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร,ร์พระราชา10จุด10ตตำบลโดยแต่ละตำบล เป็นศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือเรียกโดยย่อว่าสพกศูนย์หลักที่ตำบลหนองบัวสะอาดโดยมีพ่อบุญเลิศประสิทธิ์นอกเป็นวิทยากรหลักประจำศูนย์และมีศูนย์เครือข่ายอีก90ศูนย์กระจายทุกตำบลตัวอย่างศูนย์ที่มีการดำเนินการตามศาสตร์พระราชาด้านต่างๆดัง,ง,งนี้ 1. ด้านไม้ดอกไม้ประดับตำบลกุดจอก เกษตรกรต้นแบบนางทองมากสีหาบุตรสด้านการเพาะเห็ดตำบลขุนทองเกษตรกรต้นแบบนางสาวธนวันศสินจักสาด้านการทำนาตำบลหนองบัวสะอาดเกษตรกรต้นแบบนายบุญเลิศประสิทธิ์นอก ไล่ไรนาสวนผสมตำบลด่านช้างเกษตรกร,ร,กรต้นแบบนายทาวรสายสะลัง 5. ด้านปศุสัตว์ตำบลเสมาใหญ่เกษตรกร,ร,กรต้นแบบนายอำนาจสุรินตะ 6. ด้านการจัดการดินตำบลโนนทองหลางเกษตรกร,ร,กรต้นแบบนางละม่อมศรีวัฒนะพงษ์ แผนงานโครงการศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาส่งเสริมพัฒนาศูนย์ให้มีศักยภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรและเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรซึ่งศูนย์เรียนรู้ต้องมีองค์ประกอบดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้ 2. ฐานเรียนรู้ 3. แปลงเรียนรู้ 4. หลักสูตรหรือประเด็นการถ่ายทอด 5. วิทยากรต้นแบบซึ่งอำเภอบอัวใหญ่ มีเกษตรกร,ร,ก,รกลุ่มเกษตรกร,ร,กรและเกษตรกรร,กร,รุ่นใหม่พร้อมเป็นศูนย์เรียนรู้ตามาศาสตร์พระราชา3าแห่งได้แก่ 1. ศูนย์เรียนรู้การปลูกเบญจมาตัดดอก 2. การเพาะเลี้ยงแคทตัส 3. 1ตำบลหนึ่งกลุ่มกเกษตรทฤษฎีใหม่ต้นแบบอำเภอบัวใหญ่ศูนย์การเรียนรู้ตามาศาสตร์พระราชา มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอโบใหญ่ติดตามแผนโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกษตรกรได้รับข้อมูลข่าวสารสามารถนำไปต่อย,ยอดพัฒนาประยุกต์ใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเองโดยได้รับการถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิตจากหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมาประมงอำเภอบัวใหญ่ปสุสัตว์อำเภอบัวใหญ่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครราชสีมาและสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย